โอเคผมก็กราบสวัสดีนะครับผมวัยรุ่น Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีเลงสโตร์นะครับน้องๆซึ่งวันนี้นะทุกคนพี่ก็มีโค้ดมาแจกกันอีกเช่นเคยนะทุกคนใครที่อยากได้โค้ดนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะทุกคนไงก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยละกันนะครับทุกคนสำหรับโค้ดวันนี้นะทุกคนจะมีอะไรบ้างนะครับทุกคนก็ สำหรับโค้ดวันนี้นะทุกคนก็จะมี นี่ครับผมโค้ดอันนี้ นี่ครับจะเป็นโค้ดแรกเลยนะทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะทุกคนแล้วก็ วันนี้มีโค้ดหนึ่งนะครับทุกคนก็จะเป็นโค้ดนี้เลยนะครับทุกคนใครที่มองไม่เห็นโค้ดนะผมเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้ละกันนะครับทุกคนตามนั้นนะทุกคนจัดไปครับทุกคนโอเคครับผมมันยังใช้ได้อยู่นะครับทุกคนก็เฮ้ยทุกคนพี่ก็ได้เท่านี้เลยนะครับน้องๆน้องๆได้เท่าไหร่กันบ้างนะครับผมช่วยกันคอมเมนต์กันด้วยละกันนะทุกคนก็วันนี้มีเกมอะไรให้เล่นบ้างนะครับก็จะมีเป็นวงล้อหมัดตึงนะครับทุกคนก็ตามนี้นะทุกคนก็ลองมาเล่นกันดูนะครับผมนี่เห็นปะอันนี้เป็นวงล้อปักธงนะครับ แล้วก็มีเป็นร้านสุดแรนะครับร้านค้าสุดแรนะก็จะมีพวกปักธงสุดตึงนะครับทุกคนแล้วก็จะมีปักธงใหม่ด้วยนะครับทุกคนนี่มีแต่แบบของแรๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคน เห็นไหม แล้วก็นะครับผมจะมีนี่ครับทุกคนร้านสุดคุ้มนะทุกคนก็เป็นเซ็ต สุดคุ้มนะครับทุกคนที่แบบว่า เห็นป่ะทุกคนมีไอดีงบนักเรียนด้วยนะทุกคน ตรงนี้นะทุกคนนี่ ทุกคนคิดว่าไงครับทุกคนตึงปะ โอเคนะผมเดี๋ยววันนี้นะทุกคนพี่จะพาทุกคนนะมาจัดเป็นอันนี้ดีกว่าครับทุกคน เซตนารูโตะนะครับทุกคนนี่ฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะไปเดี๋ยวจัดเลยแล้วกันนะครับทุกคนจัดไปครับทุกคน นี่ครับทุกคนขึ้นสำเร็จแบบนี้นะทุกคน แล้วก็จะเด้งเข้ามาในหน้านี้เลยนะทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวกันดีกว่าครับทุกคนว่ามันจะตึงสักแค่ไหนนะทุกคนไปเดี๋ยวพี่ปารีวิวให้ดูครับผม โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ในไอดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็จะเป็นนี่ครับทุกคน เซตนารูโตะนะครับทุกคนก็จะเป็นชุดนารูโตะนะครับทุกคนแล้วก็จะมี กางเกงเป็นกางเกงกางเกงปีกนกสีฟ้านะครับ มีปืน เป็นปืน M4A1 นะทุกคนเป็นของแรนะครับทุกคนนี่ที่ถืออยู่นะครับทุกคน แล้วก็มีปืนอัพเลเวล7อีก3กระบอกนะครับทุกคนมี AK อัพเลเวล7 1กระบอกนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนแล้วก็จะมีเป็นพาราเฟลอัพเลเวล7อีก1กระบอกครับผมโอ้โหไอ ท่านี้คือแบบตึงมากนะทุกคน แล้วก็จะมีนะครับผมเป็นซองเขียวนะครับผมหรือซองปลาดุกนั่นเองนะผมโคตรตึงนะทุกคนนี่ฮะ คิดว่ามันตึงไหมทุกคนนี่เป็นไงเท่ปะ มีท่าของนารูโตะด้วยนะครับทุกคน ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์นะทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะครับก็จะได้เห็นคอมเมนต์นะครับน้องๆโอเคครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะทุกคนพี่ก็ขอตัวไปแอคก่อนแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันครับน้องๆเท่เกิน